จนมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองเลย
Cho đến khi mà nó không lấy cả lấy cả không lấy tự nó luôn.
ไม่ก็เหมือนกันจนมันไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปกันเองเลยทุก อย่างลูก
Không cũng giống nhau cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự tự nó luôn, tự nó luôn.
ไปกันเอง เลย อืมไม่เกี่ยวก็เหมือนกัน
Không liên quan cũng giống nhau.
จนมันไม่ เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปกันเองเลย
Cho đến khi mà nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan tự nó luôn.
นั่นแหละมันจึงจะ balance กันจึงจะเสถียรกันจึง จะสมดุลกัน
Như thế cho nên nó mới quân bình với nhau, bình đẳng với nhau.
จนมันไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลย
Cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự thì tự nó luôn.
ทุกอย่างลูก ไม่มีอะไรกดดันอะไรไม่มีอะไรตึงเครียดอะไรไม่มีอะไรกดดันอะไร
Không có cái gì áp lực cái gì, không có cái gì căng thẳng cái gì, không có cái gì áp lực cái gì.
ไม่มี อะไรตึงเครียด อะไร สภาวะไม่กดดันกับสภาวะลูก
Trạng thái không áp lực trạng thái.
ลักษณะไม่กดดันกันในลักษณะ
Đặc tính không áp lực đặc tính.
จิต มันจะไม่กดดันกันในจิต ไม่ก็จะไม่กดดันกันในไม่
Không thì không áp lực trong chính không.
จนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเองเลย
Cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự nó luôn.
ไปกันเองเลย
自 发的。
Tự nó luôn.
อืมนั่นแหละจนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลยทุกอย่างลูก
直至所 有的 自 发的不 和不不 都 不孩子。
Như thế cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự nó luôn, mọi thứ luôn con.
พอเริ่ม ไปกันเองแล้วทีนี้มันก็ไม่กดดันแล้วไหม้ไม่
一开始出生的 话就
Bắt đầu tự
กดดันไหม้
不会 有
đi với nhau
แล้ว
压力了，
như thế
ไม่ไหม้ก็
不也不会
là không bị áp lực.
มันก็ไม่กดดันกันในไม่ไหม้แล้ว
强制不不不也不会就是被不不所压制。
ออกมาไกลๆหรือบุษบาแปรเดี๋ยวชนเสียงกันนี่
ไปไหนก็ชนกัน
อยู่มันห่างเลย จนมันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปกันเองเลยทุกอย่างลูก
Cho đến khi mà nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan tự nó luôn con.
เอออย่างอย่างนี้เรียกว่าการดับล้างมันเสถียรกันแล้วไง
Như thế,
เออ การ ว่างล้างมัน
như thế này là sự dập tắt là nó quân bình với nhau rồi.
เสถียรกันหมด แล้ว มันไม่เหมือนกับเราไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้อย่างนี้มัน ไปตัวกำหนดมันเยอะมันจะกดดัน
Nó không giống như mình là cố không, cố không không.
แล้วมันก็ไม่เสถียร ยัง รุ่มรุ่มดอนดอนอยู่เลย
Nó không quân bình. Nó không quân bình.
ฉะนั้นก็ทุกอย่างก็เหมือนกันเลยลูกไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกัน
Như vậy thì hãy mọi thứ hãy giống nhau luôn con, không cả không cả không không giống nhau.
จนมันไหม้ กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองนั่นแหละลูก
Cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự nó luôn như thế.
จนมันไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลย
Cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự nó luôn.
จนมันไม่ยึดกันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปกันเองเลย
Cho đến khi mà nó không dính cả dính cả không dính tự nó luôn.
จนมันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปกันเองเลย
Không dính cả dính cả không dính tự nó luôn.
แล้วมันจะพร้อมกันแบบเรียบไร้ดีมากนะ
Và rồi nó sẽ đồng thời với nhau theo cách lặng yên tốt lắm.
มันจะพร้อม กันแบบไร้ร่องรอยดีมากเรียบไร้ดีมาก
Gọi là lặng yên tốt lắm.
จนมันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปกันเองเลยทุกอย่าง
Cho đến khi mà nó không dính cả dính cả không dính tự đi.
เพราะว่าดั้งเดิมแท้มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไงมันไม่มีอยู่แล้วทั้ง
Bởi vì nguyên gốc ban đầu nó đã như thế cả rồi.
ยึดทั้งไม่ยึดเนี่ย จนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเองเลยทุกอย่างดีๆ
出发的不，也就是出发的所有的不和不不都不，
ไม่มีอะไรกดดันอะไร
没有什么就是被什么形成压力的，
ไม่มีอะไรกดดันอะไร
没有什么强 制 什么。
Không có cái gì bị áp lực cái gì.
ถ้าพยายามจะไหม้เนี่ยมันก็กดดันกันในไหม้นี่แหละเออ
如果努力的不，那 么 就是 被不所强压；
Cố không thì nó áp lực cho chính không.
พยายามจะไหม้นะคือมันไม่ไหม้แล้วนะ
如果努力的不，它就没 有不。
Cố không thì nó không không đấy.
จนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลยทุกอย่างลูก
只是他出发的不 和不 不都不。
Cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự nó luôn mọi
นี่ ระดับล้าง ว่างล้างเสถียรกันไปไร้ร่องรอยล้างเสถียรกันไปแบบไม่กดดัน
现在到了环境平等的非常平
Phép quân
毫无压力。
เหมือนกันเลยสิทุกอย่าง ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกัน
Giống nhau luôn đi, mọi thứ không cả không cả không không giống nhau.
จนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลย
Cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự nó luôn.
จนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลยลูก
Cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự nó luôn con.
ก็ไม่สิทุกอย่างลูกไม่สิ
就不把
Không thì mọi thứ con
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันไปเลย
都一样 的不和 不
không cả không cả không không giống giống nhau luôn.
都不。
จนมันไหม้ไปเองนั่นแหละเออจนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเองเลย
不该的不和不不都不。
Không luôn cả
จนมันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปกันเองเลยทุกอย่าง
không
จนมันไม่เกี่ยวกันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวกันไปเองเลยลูกทุกอย่าง
Cho đến khi mà nó không liên
นั่นแหละ มันจึงจะเสถียรกันมันจึงจะ balance กันไปเลยนิพพานสังสารวัฏจะล้างกันไป
因为
ถอยตัวถอยเอง ตัวออฟไซด์นี่มัน เรียกว่ามันเป็น สันดานเลยนะตัวออฟไซด์ อะไรกับอะไรเนี่ยเออ มันไม่ใช่แค่นิสัยแล้วน่าจะเป็นสันดานแล้ว ถอยตัวถอยเองมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างกันไปดีๆ อย่างเงี้ยตัวดูตัวรู้เนี่ยมันตัวออฟไซด์ตลอดเลยฟาวตลอด
所知所观一直都是在出现，
ถอยตัวถอยเองเรื่อย
不断的从退的本质身中
ๆนั่นแหละตัวถอยล้างตัวถอยเองตัวถอยก็สลายตัวถอยเองถอยตัวถอยเอง
这个退呢，清洗退的本质身，从退的本质身中退，
ตัวถอยไม่เอาตัวถอยเอง
退不要退本身。
เหมือนกับทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละ
就像丢掉丢本身也是一样。
จนมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองเลย ดำริข้างในถอยจากตัวถอย ให้เป็นถอยจากตัวถอยเองให้มันเป็นเรื่อยๆมันจะได้คลายทิ้งคลายข้างในอ่ะ ถ้าข้างในยังอยู่ข้างในอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้
Nếu mà bên trong vẫn còn
จนมันไม่เอาก็ทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองเลยทุกอย่างลูก
cho đến khi mà nó không lấy, cả lấy cả không lấy, tự nó luôn mọi thứ con.
ไหม้ก็เหมือนกันจนมันไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลย
Không cũng giống nhau cho đến khi mà nó không cả không cả không không tự nó luôn.
ต่อต่อด้า โต๊ดนะก็คือภาษาไทยคือดีๆนะ ดีๆนะ
Tốt tốt ngôn ngữ Việt Nam, còn ngôn ngữ
แต่ถ้า แปลไม่รู้เรื่องก็โต๊ดก็เหมือนไป
tốt tốt là ngôn ngữ Thái và
แทงหวยแทง โต๊ดอีกแล้วนะ
đi đi.
นะ โต๊ดโต๊ดเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันไง
Tốt giống nhau nhưng không giống nhau.
เออไม่เอาที่หลวงพ่อ
ไปกันเองเลยเออ
ไปกันเองของพ่อเนี่ย ตลอด
มันจะหมดตัวกดดัน ถ้าอยู่ระหว่างตัว กำหนดมันก็ต้องกดดัน กำหนดตัวไหนกดดันตัวนั้น
การดำริให้มันเป็นการ
มันก็ก็ต้องให้มันเป็นไปเอง
เออ
มันก็เกียร์อัตโนมัติอ่ะมันก็ต้องสร้างขึ้นก่อนดำริขึ้นก่อนแล้วมันเป็นไปเอง ไม่ใช่ว่าเกียร์อัตโนมัติอยู่ๆมันจะอัตโนมัติเลยมันก็ต้องดำริขึ้นแล้วให้ดำรินั้นเป็นไปเอง
แต่ตอนนี้มันเป็นเกียร์กระปุก
เกียร์อะไรวะ
มันต้องชักเข้าชักออก
ใช่ไหม
เหยียบคลัตช์เหยียบอะไร
มันก็ต้องอุปโลกดำริขึ้นก่อนนั่นแหละแล้วทีนี้ก็เป็นไปเองเลย จนมันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปกันเองเลย ทุกอย่าง แล้วทีนี้มันก็เสถียรหมดอ่ะ เสถียรเสถียรกันอะไรอ่ะ โดยดับล้างว่างล้างเสถียรกันไป
ที่ว่าเป็นไปเองมันเสียง แต่ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นมันต้องขยันก่อน ขยันก่อน ขยัน active action
เป็นเนื้อหามหากรุณาเนี่ยก็เป็นไปเองเลยนะ จนทุกอย่างไปด้วยกันเองเลย มันก็มาจากดำริก่อนนั่นแหละ เป็น วสีที่นอกเหนือวสีวสีที่ยิ่งกว่าวสี
ครับ
วสีที่ไม่เอาในวสี นะความเคยชินที่มันไม่เอากันในความเคยชินเนี่ยต้องต้องฟังดีๆ อันนี้มันอีกเรื่องหนึ่งของมหากรุณา
ความเคยชินที่ไม่
เราวสีนั่นแหละ จะเป็นระบบวิถีฌานทั่วไปเนี่ยมันฌานเอาฌานจนเคยชิน อันนี้เขาไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองเลยในที่สุดมันก็ไปกันเองแหละไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเองเลย ทุกอย่าง
พอเป็นเช่นนั้นก็จัดว่าเป็นความเคยชิน
ก็เรียกความเคยชินที่นอกเหนือความเคยชิน มหากรุณาที่นอกเหนือมหากรุณา แต่ก็มหากรุณา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปเลยทุกอย่าง เห็นมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปกันเองเลย เอง หมดความกดดัน เองเลย คือแต่ละแต่ละการสรุป รู้เลยว่าสังสารวัฏนี่ยังมีตัวไหนกดดันอยู่ที่กดดัน ต้องล้างดีๆ พยายามจะไหม้ไม่ไหม้เมื่อกดดันแล้ว ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้บางทีก็ยังกดดันอยู่เลยเพราะว่ามันยังเริ่มขับเคี่ยวกับตัวดำริ ก็ต้องไปดู จนกว่ามันจะไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ เองไปกันเอง นั่นแหละของจริง ของจริง สรุปล้างจนมันสรุปล้างกันไปเอง นั่นแหละมันจึงจะกลายเป็นไม่มีที่สุดไม่มีประมาณในมหากรุณา มันมีผู้ที่รู้ยอมกับผู้ที่ยังไม่ยอม ทะเลาะกัน เมื่อตระกูลกรรมมาจากตระกูลเดียวกันงั้นมันก็อยู่กันด้วยกันนี่แหละ กัน
กลั่นกรองกันเอง
กันกองกันเอง
ครับ
ไม่ยอมเมื่อก่อนไปก็ไป พอไป สอแค่ท่านยกมือสอเข้าไปนี่ก็หลุดแล้วไง
ครับ
ออกมาแล้วพอออกมาแล้วนี่คือ มันยังไม่ได้ยังกลั่นกรองตัวเองไม่ได้นึกออกไหมไปอาศัยเมตตา แบบซีซัวไม่ได้เลยซีเลยอ่ะ ซ้อนคนนั้นซ้อนคนนี้ซ้อนปวดในพวกติดสมาธินี่ซ้อนดีมาก ซ้อนแล้วก็พูดละเมอไปทั่วพูดไปทั่วไง เออสร้างเรื่องสร้างราวไปทั่วทำไปทั่วที่ทั่วแดนซ้อนป่วนเรียกซ้อนป่วน เหมือนก็จะเอาคืน
ครับ
เยอะไปหมด ต่อมาก็เลยไม่ไม่ใจดีขนาดนั้นแล้ว
ไม่ปล่อยแล้ว
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
แต่ไปให้พร ตามนี้นะ เอออโหสิ แล้วก็ยอมอย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้อง คือไม่ต้องไปเจริญหาอะไรแล้วไงยอมอย่างเดียว สำหรับอารมณ์มาทั้งหลายเนี่ยคุณต้องยอมกันในตัวยอมอย่างเดียวยอมกันในยอมเองนั่นอย่างเดียวเลย เพราะคำว่าอารมณ์มามันจะพลุกพล่านมันจะนั่นมันจะนี่มันจะนี่มันจะนั่นมันจะนั่นมันจะนี่มันจะงี้มันจะเง่า
ครับ
นั่นนี่งี้เง่า
มันเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นเลย เออมันให้ยอมอย่างนี้ยอมกันในยอมเองเนี่ยอืมโหสิ เอออย่างเงี้ยมัน มันโอเค เป็นไฟบังคับโอเค
พอยอมในยอมมันไม่ได้ยอมอะไร
Bắt buộc.
อืมมันไม่ได้ยอมอะไรมันก็เลยยอมได้
ครับครับ
มันก็เลย ให้หลักกันในง่ายๆไว้อย่างนี้แหละ
Vì đầu hàng cái gì cho nên nó mới đầu hàng.
ถ้าไปพยายามจะยอมมันยอมยากยอมคน อื่นยอมนี่
Nếu mà cố đầu hàng thì đầu hàng khó,
ยอมนั่น ยอมยากอยู่แล้ว
đầu hàng
ดังนั้นอย่างเดียวรหัสในคือให้ยอมกันในตัวยอมเองยอมกันในยอมเอง
chỉ có một duy nhất là một câu là đầu hàng ngay cái
ไม่ใช่ไป ยอม นั่นแหละเรียบร้อย
đầu hàng chính
เป็นเหมือนการ
ถ้าทำแบบนี้
cái đầu hàng
ให้พร
หลุดหมดถ้าตามทำตามท่านนี่หลุดหมดไอ้ที่สะกด ไว้
Nếu mà làm theo ta thì thoát hết.
นี่ก็ถือว่าพรเป็นอันหนึ่งแล้ว
ใช่นี่เวลาหลุดมาเขาจะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ครับ
Nhưng mà khi mà thoát ra rồi thì nó sẽ không là độc là không
เพราะไม่งั้น เดี๋ยวมันจะนิสัย เดิมไงชอบแย่ชอบสร้างเรื่องให้ทะเลาะกันชอบ
quái,
ครับ
สร้างปัญหาให้มันชนกันอะไร
không tạo ra những cái chuyện tranh cãi cãi và không thích tạo ra những cái vấn đề.
อย่างเงี้ย นั่น นิสัย มันเป็นภูมิหนึ่ง
Nó là một cõi.
แล้วพวกนี้ถึงเวลาไปใช้กรรมก็ถ้าไม่ยอมนะ ไปใช้ไปไปเกิดเป็นพวกแยก
ครับ
Nếu mà không đầu hàng thì đến khi mà
เออแยกที่ราบสูงหรือเรียกว่าจามรี
là hoàn cả đời địa ngục
นี่บางทีก็ มาจากตบะฌานญาณ
thành một cái dạ xoa,
เอาตบะฌานญาณมามาสร้างกรรม
lấy sức mạnh quyền năng giới để mà tạo
แล้วก็ เอาทำในสิ่งไม่ควรทำคุณก็ต้องไปเกิดเป็นควาย
ครับ
nên nó mới sinh thành
แต่ควายที่ ราบสูงเรียกว่าแยกหรือว่าจามรี
trâu.
ครับ
มันจะเหม็นสาบที่สุดอะสัตว์ประเภทนี้
Nó sẽ nghe mùi hôi
แล้วถ้า ใครไปกินเนื้อมันนี่มันจะมึนอยู่ในหัวนะเพราะกรรมมันนั่นเอง
quay cuồng trong cái đầu của
ครับ
ถ้าผู้โปรดสัตว์เนี่ยไปกินเนื้อมันหน่อยเดียวนะมันมันทำไม่ได้โปรดหรอกมีแต่มึนหนืดเหนียวอย่างนั้น แหละ
Mà chư bậc tế độ chúng sinh mà ăn thịt của nó thì chỉ có một là
อารมณ์ กรรมเยอะ วิบาก เยอะ
quay cuồng trong cái đầu của nó, cái nghiệp chướng của nó.
บอกได้เลยใช้ตบะฌานญาณไปแบบไม่เหมาะไม่ควรไง เขาเรียกว่าทำอะไรที่มันไม่ก็เลยไปเกิดเป็นควาย
Mạnh quyền
ครับ
ควายที่ราบสูง
ครับผม เขาบอกทำในสิ่งที่ไม่ควรทำพวกควาย
อืม ก็ไอ้
Trở thành khoai,
ที่ควายควายทุกวันนี้ก็เหมือนกันที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็มาจากทำในสิ่งไม่ควรทำนั่นแหละ
trở thành trâu ở trong
ทำในสิ่งที่ควรทำ
cao nguyên,
เออนั่นแหละไปทะเลาะกับพ่อกับแม่บ้างอย่างเงี้ย
đôi khi lại tranh cãi cãi vã
ไปทำลายวัดวาศาสนา
hoặc là chùa chiền tôn
ไปเกิดเป็นเปรตยังตกนรกไม่พอเป็นเปรตไม่พอมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่อ ไล่สเต็ปห้องใบยภูมิ
nó tái sinh xuống các cõi giới địa ngục
ใช้กรรมมันก็ได้
và phải tái sinh vào các cõi súc sinh
ไปใช้ วิชาไปใช้องค์คุณรัตนตรัยไปหลอกเขาหา อยู่หากินอย่างเงี้ย
Sử dụng các
ไปใช้ยาใน
bùa chú thần thông với ân đức tam bảo để đánh lừa
การ เขาเรียก ว่าหลอกเขาหาอยู่หากินทำนาย ทายทักเพื่อหลอกเขาหา
để để tìm kiếm để mà đánh lừa, để tìm kiếm đời sống sự ăn
อยู่หากิน หมดเลย นะ เออลงไปควายหมดควายประเภท ไหน
đều tái sinh vào con trâu hết,
ควายด อดรู้จักควายดอด
ควาย
gọi là
ควายเผือกควาย
trâu trắng,
ควายเผือกถูก
เผือก
แล้ว
trâu trắng.
ครับ
ทำไมมันจะมีสีเผือกมันมาตามกรรมคือมันส่วนหนึ่งมันเป็น
Tại sao mà có cái màu
มันเป็น สิ่งที่ดีอยู่แต่มันใช้ดี ไปในทางไม่เหมาะไม่ควร
bên ngoài trắng?
หลอกอยู่หลอก กินกับคนทั้งหลาย
Là bởi vì không phù hợp và thích đáng mà đánh lừa,
ญาณมันดีอยู่สมาธิมัน ก็เป็นของดีอยู่
lừa đảo
ครับ
เออแต่มันไปใช้หลอกคนไง
ครับ ใช้ในทางที่ผิด
ในทางที่ผิดมันก็เลยเกิดมาเป็นควาย ดอน
theo đường tương tự cho nên mới sinh
ครับ
Trâu,
ควายเผือกดังนั้นกรรมคือรูปมันกรรม ไม่ใช่รูปไง
trâu trắng.
ครับ
มันจะท้อนถึงต้นเหตุว่าสร้างกรรมเลยมานี่ออกไปแบบนี้
ครับ
ทำไมควายมันถึงสี
Phản
ไม่เหมือนกัน
nhân
ครับ
ก็ก็กรรมต่าง
ครับ
ไอ้พวกหนึ่งนี่มันมันมืดจริงๆไงมัน
nghiệp sẽ theo.
ครับ
อาศัยความมืดทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร
ครับ
มันก็ออกมาแบบ
Tối tăm thật sự nương vào cái tối tăm
มืดๆแต่ไอ้พวกหนึ่งอาศัยความดีไปทำมันในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร
ครับ
làm trong những thứ mà không
อย่างนี้มันก็เลยออกมาลักษณะนั้นน่ะ
nó sẽ ra
ดอนดอนอย่างนั้นเผือกอย่างนั้นน่ะ
ครับ ในทางโลกไม่มีใครรู้เห็นควายเผือกเห็นสัตว์เผือกนี่ให้ให้คุณค่ามากกว่า ครับ
ก็ก็นั่นไงว่าเห็นใครมี ญาณชอบร่างไปทำนายทายทักหลอกกินตับกินไตไส้พุงอยู่นั้น
Thường thế gian đó thì
ครับ ครับ
ก็ต้องมีเนี่ย
ครับ
ตามนั้นเลย เป็นอย่างนี้
ครับ
ในเรื่องกรรมของสรรพสัตว์นี่มันมันหลากหลายมันขนานับถ้าจะมาเขียนเป็นรูปเป็นเล่มนี่คุณเลยอ่านกันตาเปียกจาแฉะซีรีส์นี้ไม่จบ ซีรีส์นี้ไม่จบเลยถ้าสังสารวัฏไม่จบ
nó đa dạng phong
ครับ
เออถ้าสังสารวัฏมันไม่
phú.
เหลือแล้วมัน
Nếu mà đi vào thì ghi chép vào sách vở thì
ไม่มีสรรพสัตว์ในการเวียนรูปแบบสรรพสัตว์เวียนว่ายตายเกิดแล้ว
đến không
หมดซีรีส์จบ
tái
ครับ
sinh
ซีเรื่องซีรีส์เรื่องกรรม จบ ไม่ จบ
chuyển nghiệp cũng không.
ตราบใดที่ยังมีสังสารวัฏก็ยังต้องโปรดอยู่
ใช่ นั้นสิ่งเหล่านี้ต้องมอบเนื้อหาตรัสรู้เป็นสิ่งสรุปให้อย่างเดียว
Thứ này chỉ có mỗi lời ban cho
แล้วมันจะแจ่มแจ้ง ในนัยยะแห่งกรรมไปเอง
giác ngộ kết luận.
มันจะแจ่มแจ้งโดยนัยยะแห่งกรรมไปเอง มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้อย่าง
Chỉ có mỗi ban cho có tuệ giác ngộ.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันอย่างเดียวเลย
Chỉ có ngồi không dính, cả dính cả không dính đi cùng nhau. Chỉ ngồi.